รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับเช้าๆแบบนี้นะครับพบกับรายการกับข้าวบ้านอบอุ่นคุ้นปากจัดใจไม่เหมือนที่ใดในโลกนี้
สวัสดีค่ะ อบอุ่นคุ้นปากจัดใจไม่เหมือนที่ไหนในโลกนี้ ไม่ต้องมาทำเป็นจำได้เลย
นี่เดี๋ยวนี้ถ้าเบาๆนะ
เมื่อกี้ก่อนที่จะสวัสดีคุณผู้ชมนะคะ ประโยคแรกที่กิมกี้บอกสกิด
อะไร
นี่รายการอะไรนะ
<laughs> บ้า
นิสัยไม่ดี
ฉันจำได้
แขกมาตั้งนานแล้วอาจารย์จำได้
ฉันจำได้เดี๋ยวนี้ลีลา ต้องมา
แขกมารอนานมากเลยไปไหนอ่ะ
แขกแซ่บมากนะ
เดี๋ยวนี้เป็นดีเจนะเราอ่ะเป็นดีเจตั้งนานแล้ว
แต่ถ้าพูดว่าดีเจเอกกี้พูดสิ
สวัสดีค่ะดีเจเอกกี้
สวัสดีค่ะดีเจออน
ดีเจนพมาศค่ะ
โคตรเชย วันนี้แขกรับเชิญมาเป็นครอบครัว
ก็แน่นอนเอาแขกรับเชิญจะมาคนเดียวได้ยังไงนี่กับข้าวบ้านคุณแม่
ในขณะที่คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้มองเราแต่ลูกมองเราอย่างแบบเอ้ยป้าสองคนนี้อะไรเนี่ย
คือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเขามาออกรายการเขาก็ไม่ได้เปิดตัวอย่างรายการให้ดูว่าจะมาเจอใครไง
ใช่ลูก
เจอกับเขาก่อน
เธอร้องเพลงให้เด็กสักเพลงสิ
เร็วเร็วเร็วไม่ได้คน
โอเคไปพบกับครอบครัวของคุณเอ
พี่เอพศินน้องแตงกวา
และน้องเลโก้
น้ องเลโก้
เลโก้ครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ
จะบอกน้องเลโอ
เจนพมาศครับ
เลโก้ค่ะ
ดีเจนพมาศ
จะบอกน้องเลโอ
สวัสดีค่ะเลโก้สวัสดีครับพี่อ้นค่ะสวัสดีครับ
เลโอ
สวัสดี
สวัสดีครับ
โอ้ยดูสิ
ครับลูก
พี่ด้วยสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่เลโก้
ดูดิ
กล้องด้วยสวัสดีครับ
เลโก้จิ๊กซอว์แล้วก็แตงกวา
นึกไม่ออกหรอ
แล้วจะต่อกันยังไง
เลโก้มาตรงนี้ลูกยืนตรงนี้ลูก
เลโก้ไปยืนตรงจุดนี้
ตรงจุดนี้ครับ
เฮ้ยแต่จำได้ว่าเราเคย
ยืนตรงจุดนี้
เท้าชิดเท้าชิด
เจอเลโก้แต่ตอนอ่อนๆไม่ใช่หรออ่อนๆป่ะ
ใช่ครับ
อ่อนมาก
พ่อสั่งให้เท้าชิด เลโก้หนูห้ามออกจากวงจรตรงนี้นะครับลูก
เลโก้
ห้ามออก
ถ้าออกจากตรงนี้นะ
ตรงสติกเกอร์นะ
เงินไม่ได้นะวันนี้ลูก
ใช่ถ้าเลโก้ออกนะจ๊ะคุณพ่อคุณแม่จะเสียใจเลยลูกแล้วเลโก้ยืนตรงนี้นะจ๊ะแล้วเลโก้ต้องเต้นด้วยจ้ะ
อ่ะ
อ่ะเต้นยังไง
เร็วเร็วเร็วลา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 ปะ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 
ปะปะปะ ปะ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 
เต้นสิแล้วก็เต้นสิ
เลโก้ลูก
บอกให้เท้าชิดก็เลยเต้นไม่ได้
ซีเรียสมาก
เท้าชิดเลยเต้นไม่ได้ไงกี่ขวบแล้วลูก
โอ้เข้าใจนะน่ารักจังเลยเด็กน้อย
กี่ขวบแล้ว
3 ขวบกว่าๆครับ
3 ขวบ
เลโก้กี่ขวบเลโก้บอกสิ3
อนุบาลหนึ่ง
ขวบยังไง
เลโก้ลูกอะมือน่ารักจังเลยอะ3 ขวบ
เนอะ
3 ขวบ
โอ้โหมือแรงมาก
แล้วก็เดี๋ยวก็ 4 ขวบใช่ไหมลูกพอ4
พอจะขึ้นมาได้
ขวบแล้ว5 ขวบไหม5 ขวบก็6 ขวบ
เนาะ
6 ขวบแล้ว7 ขวบ
เธอจะให้เด็กมองนานแล้วจ้ะ
จะ
เลโก้
เลโก้
คุณพ่อคุณแม่ใครดุกว่ากันลูก
แบบจะเดินไปไหนจ๊ะมานี่จ้ามานี่จ้า มาจ้ามาคุยกันจ้ะ
มาทางนี้มาทางนี้แล้วก็มาทางนี้
เอางี้อยากเดินใช่ไหมจ๊ะ
เออ
ไปนั่งเก้าอี้ตรงนู้นจ้ะมาตามป้าป้า
ไปแล้วเดี๋ยวไปคุยกันเล
แล้วก็
มาจ้ะ
โก้มาเร็ว
มาทางนี้เรา
ปาปะปาปาปา
ป้า
มาทางนี้มา
ปาปา
ป้า
ทางนี้
ปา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 เลโก้เลโก้
ป้ามาตรงนี้มาตรงนี้เต้นอย่างนี้ลูกแปรแปรแล้วอายเด็กไหมเนี่ย
เลโก้
บอกพี่เอกกี้
เลโก้ ยังไม่ได้ยินเสียงเลโก้เลยอะที่เมื่อกี้ป้าเอกถามว่า
เมื่อกี้พูดสิเมื่อกี้
ที่ป้ากี่ถามว่าป้าเอกถามว่าใครดุกว่ากันป๊าป๊าหรือแม่ลูกใครดุกว่ากัน
ใครดุลูก
ไม่ดูครับ
ป๊าป๊าหรือแม่
ชี้สิ
ชี้เลยชี้เลย
ชี้เลย อุ้ย
อ้าว
อ้าวจบ
ทำไมพ่ออย่างเงี้ย
ตกเป็นจำเลย
จริงเหรอคิดดีๆนะ
ปกติแม่จะดุกว่าพ่อนะ
ก็ปกติค่ะเป็นเรื่องปกติ
แต่บ้านนี้พ่อดุกว่าแม่
ไม่จริงนะลูก
จริงเหรอเลโก้
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เลโก้เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่จูนใหม่
ข้อมูลผิดเพี้ยนลูก
ใครดุใครดุ
ใครดุกว่าลูก
อ้าวเลโก้
อ่ะ
ไม่เมื่อกี้ก็ดีอยู่แล้วนะ
ในส่วนของ
เธอ
แม่จะดุกว่า
ไปดูต้นไม้ใหม่ก่อน
ต้นสนเธอเข้าใจเลโก้มา
ปกติเลี้ยงลูกกันแนวไหนฮะ
แนว
hardcore มาก่อนแต่
hardcore ยังไง
hardcore ครับ
เลี้ยงเป็นเพื่อนนะอ่ะ
ครับ
อ่าใช่ใช่
hardcore ใช่ไหม
ก็เหมือนกับตอนเราเป็นเด็กเราเป็นยังไงอย่างเงี้ยเราก็จะเลี้ยงคล้ายอย่างนั้นครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ปล่อยเหรอหมายถึงว่าเล่น
หรอ
ปล่อยค่ะ
ได้เล่นได้เลย
ใช่ครับ
ปล่อยค่ะ
ปีนป่ายได้เลยไม่ต้องกลัว
หัวแตกก็ปล่อยค่ะเดี๋ยวก็ลุกมาเอง
โอ้โหเราก็ตามเก็บของเล่นอะไรเงี้ยแล้ว
เฮ้ย
จริง
เวลาเขาล้มเขาก็ไม่ร้องไห้
ล้มก็ไปร้องไห้เอง
หัวแตกเขาไม่ร้องนะครับ
เนี่ยอันนี้ยังเป็นรอยช้ำอยู่เลย
อ๋อไม่ร้อง
ครับ
อันนี้เลโก้ไปชนอะไรมานะครับเลโก้ขับรถแหกโค้งใช่ไหมคะ
เฮ้ย
ใช่ไหมคะ
ที่แยกห้าแยกลาดพร้าวจ้ะ
อืม
ติดตรงตะหม้อ BTS จ้ะ
นี่แสดงว่าให้เรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง
ใช่
คือวันนี้เขาจะผิ
ใช่
ไม่
ดปกตินิดนึงเพราะว่า เขาอาจจะแบบ
เขากล้องไงเขากล้องไงขอเรียบร้อยหน่อย
เขากล้องเขาต้องใจรักษาภาพลูกไม่ต้องรักษาภาพมากก็ได้นะลูก
โอ้ทำไมเด็กเขาถึงรู้เนอะพอเป็นแบบพอมาอยู่ใน
ตั้งใจทันที
มีกล้องเหรอ
กล้องปั๊บก็จะเงียบอ่ะ
นี่ไม่ใช่กล้องลูกนี่ไม่ใช่กล้อง
เลโก้เลโก้นั่งอย่างงี้นั่งอย่างงี้นั่งอย่างงี้
ไปฮะ
นั่งแบบพี่อย่างงี้นั่งนั่งอย่างงี้ นั่งอย่างงี้
แม่นี่ก็นะเราอะแม่
โอ้
อืม
โอ้โหเทพ เหมือนป๊าป๊า
เอาลงไม่ได้
ตกลงเราจะไม่ได้ยินเสียงเลโก้เนาะ
ไม่ได้ยินเลยตอนนี้ทั้งคู่นี่ห่างกันเท่าไหร่ฮะ
โอ้ กี่ปีคะ
คุณผัวคุณเมียเนี่ยนะฮะ
คุณผัวคุณเมีย
ยี่
22 ปีครับ
ฮะชนะบ้านเราอะ
เธอเท่าไหร่
15 ปีอะ
อ๋อเหรอ
แต่ยังไงแตงกวาก็ทันที่จะยกพี่เอไปตากแดดนั่นแหละ จะบอกให้
ยกไปตากแดดคือ
คือตอนนี้อะ
พอแตงกวา 40แล้วนี่ก็
กู ตอนนี้แตงกวาเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวจะไล่เรียงให้ตอนนี้แตงกวาเท่าไหร่
22ย่าง23ค่ะ
โอ้ยแตงกวาทำไมเธอถึงเป็นคนที่เพลียงพล้ำ
เฮ้ย เอรุ่นเดียวกับเราปะ
ใช่ครับเอ๊ะรุ่น
เรา
17
47
17ครับ
รุ่นเดียวกันฉันจะมีแฟนเด็กได้เห็นไหม
โอ้
เออ
ถ้าแตงกวา44 เอ้ยถ้าแตงกวา40อ่ะแค่นี้แตงกวา40พี่เอ60อ๋อตากแดดจ้ะ
แตงกวามาหาผัวหน่อย
พี่เอไอฉี่ก็เล็ดผ้าแพรแล้วจ้ะ
โหตอนนี้ก็เล็กแล้วครับ
80แล้ว
เล็ด
ไม่
โอ้แต่
แต่
เอาไม่เอา
ดีค่ะ
ดูแลตัวเองดีไง
ลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ใช่พี่เอออกกำลังกายใช่ไหม
เอดูแลตัวเองดีไง
ไม่ได้ออกมา 2 ปีตั้งแต่มีลูก
สม่ำเสมอ เอาเหรอ
2-3 ปีแล้ว
ก็ดูแต่ลูก
นี่คนนี้นะไม่ได้ออก2 ปีคนนี้ออกสม่ำเสมอก็ยังดูพอกันอยู่เลย
แหม
โอ๊ย เท่ากันนะหวาย17หวาย 17หวาย 17
17 อ่อนกับผัวเธอ
ใช่แต่มีเราเป็นหลังคาของ
ของโลก
โลก
ที่เบสเหรอครับ
ฮะไม่ใช่ค่ะแล้วถามหน่อยเรื่องอาหารการกินไหนใครดูแลลูก
อ๋อ อ๋อนี่
ก็ถ้ากับข้าวลูกอ่ะเดี๋ยวหนูทำเอง
100% อะไรอะลูก
กับข้าวทำเองเหรอลูก
รายการกับข้าวลูก หนูทำเอง
ใช
นี่ฉันเรียกเขาลูกเลย
กินได้เปล่าหลาย
่
เข้าลูก
บ้านแล้วนะที่แม่ทำแล้วกินไม่ได้อ่ะ
เลโก้กับข้าวแม่อร่อยไหมคะเอาไหมคะ
ที่เลโก้นิ่งไปเนี่ยเพราะว่าเลโก้กำลังจะเรียง
ทำไมนิ่งมากเลย
เฮ้ย
ประโยคไม่ให้แม่เสียใจ
เฮ้ยเฮ้ย โอเคป่ะลูก
นี่ลูกนั้นลูกนั่งแบบนี้นะเอามือไว้อย่างนี้
หลับตาด้วย
ขาไขว้กัน
หลับตาด้วย
สมาธิลูก
หลับตาหลับตา
อ้าว
คือทำทุกอย่างแต่ไม่พูด
เออไม่พูด
เมนูอะไรบ้างที่ให้เขากินลูก
ใช่
ฉันเรียกเธอลูกแล้วนะ
22
แตงกวา
แต่เขาชอบกินผัดผักหน่อไม้ไอ้ผัด ผักรวม
ครับ
อุ้ย
แกงจืด
กินผัก
เก่งอ่ะ
โอ้ยเก่งนะกินผัก
ไม่ชอบเนื้อสัตว์ใหญ่
กินแกงกะหรี่อะไรอย่างเงี้ยก็
เหรอ
ครับ
กิน
อุ้ยเก่ง
พอทานผักแสดงว่าคุณพ่อคุณแม่ต้องทานผักเป็นตัวอย่างให้เห็นใช่ไหม
ไม่หนูก็ไม่ทาน
อ้าวเป็นนิสัยของคุณเขา
คือเป็นนิสัยเขาครับ
ใช่นิสัยของเขาค่ะบรอกโคลีลวกแล้วเอาเกลือโรยๆนิดนึงอย่างเงี้ยเขากิน
แตงกวา22เองจริงๆเหรอ
22
เฮ้ยตอน22เราต้องเต็มที่ดิเรามีสามีมีลูกทำไม
ก็พร้อมอ่ะฉันก็พร้อมนะ
22เราต้องใส่กางเกงขาสั้นแล้วก็เต็มที่กับชีวิตอ่ะ
เออ
ปาปลาปาปาปลาปาปาปลา
ก็เจอคุณอาคนนี้เข้าไปก็
คุณอา
เราอยากใช้ชีวิตส่วนตัวมั้งไหมอยากรู้คือชีวิตที่เป็นแบบชีวิตวัยรุ่นของเราอ่ะหรือว่าก็ไม่เป็นไรเรา
มัดใจ
ทุกวันนี้มันก็มีอยู่นะคะแต่ใช่แต่เราก็
ก็มีใช่ไหม คุณอาเขาก็ปล่อยเราไปโบกโบยบิน
<laughs> ไม่แล้วเราก็ยังมีหน้าที่ของเราอยู่แค่แบบไม่ใช่ว่าปล่อยเป็นคุณแม่แบบกระโปรงขายาวไอ้กระโปรงยาวๆไม่ไม่ไม่หนูอยู่
ไม่ได้ขนาดนั้น พี่ไม่ได้คาดหวังว่าคำตอบหนูจะขนาดนี้
ดูเต็มดูเสียงไม่ทัน
แต่ถ้าหนูตอบมาอย่างนี้
เดี๋ยวเสียงกันไม่ทัน
เลย ฮะ
แต่คุณเอเขาวางมือแล้ว
ครับ
ในอ่างทองคำ
วางมือแล้วใช่ไหมฮะ
ไปแล้วครับ
ไม่เป็นไรวางมือแล้ว
อะไรนะครับอะไรนะครับ
บ้าพี่เอลเคยเจ้าชู้เหรอ
ก็
อื
ใช่ไหมแล้วสิ
ม
นี่
In the past
เจ้าชูไม่เจ้าชูให้ดูที่ลูกครับ
พี่เอแล้วเรื่องพริตตี้ให้พี่เอกฟังหน่อยค่ะ
นี่ ครับก็มีอยู่วันหนึ่งเขาไปเห็น มี การจัดบูธอะไรกันเกิดขึ้นที่ห้างห้างหนึ่ง
จะรู้จ้ะ
อ่า
ก็จะมีพริตตี้สวยๆเลยฮะขาวๆขายาวๆ
อ่า
เขาก็วิ่งหายไปจากผมเนี่ยไม่รู้หายไปไหน
ใครลูกเหรอ
ครับแล้วก็ไปยืนมองทำตาแป๋วๆ
เลโก้
อุ้ย
สักพักหนึ่งพริตตี้ก็อุ้ม
จีบสาวจ้ะ
อุ้ม
แล้วก็ทำเป็นนอนตายอ่ะทิ้งตัว
โอ้
แล้ว
แล้วพอ
ก็เจอสาวพริตตี้ทำหน้าไง
พริตตี้บอยมาอุ้มปุ๊บเขาดิ้น
มองกล้องดิ
ดิ้นไม่เอา
ไม่ยอม
เจอสาวพริตตี้ทำหน้าหวาน
เหมือนพ่อ
เหมือนพ่อเชื้อแรงมันอยู่ในยีนจ้ะ
<laughs> ดูดี
แล้วหลังจากนั้นเขาก็จำว่าเนี่ยไปหาพริตตี้กันไหมป๊าป๊า
เอ้ย
เห็นไหม
จริงดิ
ไปกับป๊าป๊านะ
ๆใช่ไม่ยอมกลับบ้านบอกว่าอยากไปหาสาวพริตตี้
ไม่ยอมกลับบ้าน หาสาวพริตตี้กัน
แม่ไม่กลับบ้านใช่
หลังจากวันนั้นนะจ๊ะแม่เสียเซลล์ใส่กระโปรงสั้นไว้ตลอดเลยจ้ะ
ไม่ได้
คอเป็นสาวพริตตี้ไว้ที่บ้านจ้ะ นั่นแหละ
วันนี้จะทำเมนูอะไรที่จะมาฝากเราและคุณผู้ชมครับ
ก็เอาเมนูของโปรดของเลโก้ละกันค่ะเป็นผัดหน่อไม้ฝรั่งใส่กุ้งสด
โอ้โหเลโก้ใส่กุ้งสด
ใช่ค่ะ
หน่อไม้ฝรั่ง
แล้วป๊าป๊าล่ะป๊าป๊าทำเปล่า
ป๊าป๊าทานครับ
ป๊าป๊าทาน
ทานด้วยค่ะ
ป๊าป๊ามาทำไมเนี่ยวันนี้ป๊าป๊า useless อ่ะ
มีแกงจืดเพิ่มไหมแกงจืดเพิ่มหน่อยมา
มี
กินจืด
อันนี้แกงจืดเขาก็ชอบค่ะ
ฮะ
ก็เดี๋ยวทำแกงจืดด้วย
ให้ป๊าป๊าทำ ป๊าป๊าไม่ทำ
มาม่าทำ
โอ๊ย
ป๊าป๊ากิน
เดี๋ยว ผมเปิดแก๊สได้นะครับ
อ่ะโอเคงั้นป๊าป๊ามีประโยชน์ละ
อ่า
เชื่อแล้วว่าปล่อยลูกจริงแต่
ไปดูเสียวงั้นเดี๋ยวไปซื้อของก่อนเนาะ
อ่ะซื้อจ้ะ
สายลับได้รับภารกิจมาแล้ว ขอตัวไปหาวัตถุดิบสำหรับเข้าครัววันนี้ อย่ารอช้าค่ะ ไปหาวัตถุดิบสำหรับทำเมนูนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
สายลับมาแล้ว
ซื้อเร็วมากเลยครับ
โอเค
อุ้ยนี่อะไรอ่ะ
เฮ้ยระวังลูก
เลโก้ มักกะโรนีนะ
เลโก้
อันนี้ก็จะเป็นผักหวาน
ปั้นเหนื่อย
ผักหวานใส่ในไหนอ่ะ
แกงจืดค่ะ
อ๋อแกงจืดผักหวาน
คือเลโก้กินได้ทุกผักค่ะ
เฮ้ย
นั่งตรงนี้นั่งกับป๊าป๊า
ยกเว้นพริก
วิวอันดับ
กิมเลโก้กินได้ทุกผักเดี๋ยวมีแกงจืดผักหวานแล้วก็ผัดหน่อไม้
หน่อไม้
ทำไม
ฝรั่ง
ฝรั่ง
ได้
เลโก้นี่คืออะไร
เลโก้
เลโก้นี่คืออะไร
เลโก้แม่ไม้ตรงนั้นมันไม่แข็งแรงลูก
นี่คืออะไรนะตอบก่อนสิคะ ไม่เอาไม่น่ารักเลยไม่
อาทิ
มือไปเลยนะ
เอา หนูโยนแล้วหนูจะกินอะไร
ลูกจะไม่เป็นอย่างนี้ใช่ไหมลูก
นี่อะไรครับ
พบกันคราวหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนไม่น่ารักนะ
เบรกหน้ามาค่ะ
คุณพ่อรสชาติไหนคะไปในทิศทางไหนคุณพ่อ
โอ้ผมชอบทุกรสนะครับ
ทุกรสเลยเนาะ
ที่เขาทำ
คุณจะหลงเมียไปถึงปีไหนคะ ถ้าให้นึกย้อนกลับไปกับตอนนี้ให้มีครอบครัวกับไม่มีเลือกแบบไหน
ค่ะ
เรื่องมันมีอยู่ว่า
เมนูสองเมนูนี้คือเมนูที่ลูกๆชอบ
และหม่ามีจะทำคนเดียว
แล้วก็อย่า
นี่มันจะสั่นนะลูก
อับ หม้อลงกระทะแล้วจ้ะ
นะจับนิ้วเปล่าๆไว้จับนิ้วเปล่าๆไว้
นั่นก็คือแกงจืดแล้วก็ผัดหน่อไม้ฝรั่งใส่กุ้ง
ผัดแบบไม่เละค่ะหน่อไม้ต้องกรอบนิดนึง
จับไหม
แล้วทำยังไงถึงกรอบอ่ะ
ปกติหนูต้องลวกก่อนแล้วก็เอาไปแช่น้ำแข็งแล้วค่อยเอามาผัด
โอ้ยต้องใช้น้ำแข็งด้วยอ่ะ
ได้
ทำไมหนูเป็นเด็กวัย 22ที่รู้
เทคนิค
ที่รู้ว่า
เรื่องโอ้แล้วก็ทำกรอบเกริบไม่กรอบเกริบเงี้ย
ไม่รู้
อายุ22พี่ยังทำอะไรไม่เป็นเลยนะพี่ยังเล่นดินเล่นทรายอยู่เลยอ่ะ
อ๋อเหรอ
คิดเมนูแปลกๆไม่
เขาคิดขึ้นเองใช่ไหม
เราก็
ซ้ำ
พี่
ทำเองเนอะ
ให้ลูกลองว่าชอบไหมอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ขอบล็อกไหม
พูดแล้ว
ขอน้ำมันหน่อยน้ำมัน
น้ำมัน
อ๋อคือไปทานที่ร้านแล้วรสชาติไม่ถูกใจก็เลย
โอ้นี่น้ำมัน นี่คืออะไร
ใช
มาปรับ่เป็นสูตรของตัวเอง
ค่ะ
อ๋อ
โอ
แล้วจะได้ทำไหมล่ะลูก
้ ใช่ลูก
ไม่เอาน้ำมันเทอะลูก
นี่ครับ แม่เทให้แล้วนิดเดียว
โอ้เหยียบเท้า
รสชาติที่บ้านชอบกินแบบไหนฮะเค็มเปรี้ยวหวานหรือปลาแรม
อันนี้คืออะไรซอสหอย
ชอบกินแบบไหน
กลางๆค่ะ
ไม่เค็มไม่หวานไม่เปรี้ยว่
ใช
ดี
ถ้าลูกไม่ทานเราก็ปรุงเพิ่ม
เราก็ไม่ทาน
ปรุงเพิ่ม
ครับ
อ๋อ
คุณพ่อรสชาติไหนคะไปในทิศทางไหนคุณพ่อ
โอ้ผมชอบทุกรสนะครับ
ทุกรสเลยเนาะ
ที่เขาทำ
นี่จะ
แล้วภรรยาคุณรสชาติไหนคะ
คุณจะหลงเมียไปถึงปีไหนคะ
<laughs>
โอ้ยตายแล้วชอบทุกรสที่ภรรยาทำ
อร่อยอร่อยมา
นี่
ภรรยาคุณรสชาติไหนยังไม่ตอบค่ะคุณเอฟสิน
เต้าเจี้ยว บางทีก็เปรี้ยวบางทีก็เค็มอะ
ไม่ถึงกลิ่นจะกลายเปรี้ยวเลยจ้ะ
แตงกวาถ้าให้นึกย้อนกลับไปกับตอนนี้ให้มีครอบครัวกับไม่มีเลือกแบบไหน
ค่ะ ยังไงคนเรามันก็ต้องมีครอบครัวอยู่แล้วอะค่ะ
นางเข้าใจตอบเห็นไหม
เออ
เข้าใจว่ามีแต่ว่าใน
แตงกวาพูดซะพี่เสียเซลฟ์เลยอ่ะ
<laughs> ไม่อยากมีก็ต้องลองไม่เล็กคือเราก็ชีวิตเรามันจะไม่มีหรอที่เราอยู่ดีๆเราจะไม่มองหาคู่กันตลอดชีวิตอะ
เนาะ
นี่แต
ใช่ไหมใช้ชีวิตป่ระจำวันมันก็ต้องมองหาคนที่
เราก็ หากัน จนไม่เจอ
เห็นสาวเป็นเพื่อนแล้วนะ
จนเข้าปีใหม่แล้วอะแตงกวา
เอาเลย
หวงเมียไหมคุณเอหวงเมียไหม
หวงดูท่าทาง เกิดอุบัติเหตุ
เห็นไหมลูกเกือบโดนคุณแม่เลยค่ะ
เลโก้ไม่เอานะลูก
เลโก้ลูกอันตรายนะครับ
แบบนี้ไม่โอเค
อันตรายลูก
อะไรก็มาช่วยแม่มา
เราจะทิ้งบรรยากาศตรงนี้นะคะให้ครอบครัวได้ทำอาหารนะฮะ คนนั้นค่ะห่วงผัวทุกเรื่องค่ะ
ทุกนาทีเลยจ้ะ
อ๋อ
เขาจะเดินยังไงเขาจะข้อเท้าพลิกไหม
อันนี้
เขาจะได้ยินเสียงคน
รถแรงนะ
แซ่บเนาะ
ที่พูดด้วยไหมก็จะ
วันแรกที่เจอกันจนถึงวันที่มีลูก ตอนนี้มันก็เหมือนเดิมทุกอย่างไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ยังรักมากเหมือนเดิม
ครับ
ชิมกันก่อน
กินก่อน
มีทั้งหมด3เมนูสรุป
กับชูชี
แต่พี่กี้บอกเมื่อกี้แกงจืดดีมากใช่ไหม
อันนี้เป็นแกงจืดค่ะเป็นรสเด็กนะ
ใช่ดีมาก ไม่เด็กนะโอเคถ้าอยู่
อ๋อเหรอ
กำลังดีหรือเรากินแบบเด็กๆอยู่แล้ว
อ๋อเหรอ
ปกติบ้านนี้ทำกิจกรรมกันบ่อยไหมฮะไปเที่ยวเวลาว่างหรือ
ทำอะไรกันบ้าง
ก็เวลาจันทร์ถึงศุกร์เขาต้องไปโรงเรียนใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็ส่วนเสาร์อาทิตย์เราจะหากิจกรรมทำที่บ้าน ทำเนี้ยส่วนมากจะเป็นกับข้าวมากกว่า
ใครไปรับไปส่งเลโก้
หนูค่ะ
หลักๆแตงกวาจะเป็นอ๋อพี่เอทำงานแต่แตงกวานี่คือ
แตงกวา
full time mom เลยใช่ไหมคะ
มีมีดด้วยเห็นไหม ใช่
ก็24 ชั่วโมงครับ
ค่ะ
24 ชั่วโมงโอ้
มอมมอม 24ชั่วโมง
หาอาหาร
มอม 24 ชั่วโมงไม่ใช่อ่ะป้อนป้อน
อุ้ย
แต่เด็กน้อยต้องมีกิจกรรมให้เขาเนาะ
ป้อนไหม ใช่
ใช่ครับ
เขาชอบอะไร
โอ้ไม่งั้นเขาจะพี่เบื่ออ่ะเขาชอบทำอะไร
เขาชอบทำ
ฮะ
ขอชิมหน่อย
แล้วก็ชอบอะไรชอบเล่นอะไรคะชอบเล่นอะไรนะเล่นกับเพื่อนๆนะชอบเล่นอะไรนะ ยิงธนูเอาไหมยิงธนูยิงไงหนูยิงสิมีกิจกรรมยิงธนูเป็นบางวันนะคะ
ยิงธนูที่ไหนฮะ
ไหนยิงยังไง
หรอ
อยู่ตรงเหม่งจ่ายค่ะยิงงี้ปล่อยปล่อยไง
เด็กน้อยยิงธนูอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
ยิงได้เหรอเด็กๆยิงได้
ได้ค่ะเขายิงออกด้วยนะ
บางทีก็หันมาทางเราบ้าง
อุ้ย
โอ้ย
<laughs>
ทำไงอ่ะเราก็หลบ
ไม่ไงก็ไปยิงที่สนามเลยใช่มีครูสอนอยู่แล้วเขา
ก็จะ มีครูสอนนะ
ทำไมเขาทำแล้วเขาไม่กินกันเลยอ่ะดูผิดปกติเปล่าเนี่ย
ก็ชอบ
เอาไปเลยนี่
ทำไมเรากินดูเจริญอาหาร
หนู ไม่ได้วางยานะ
แต่
เอา
อร่อย
ปกติก็คือแตงกวาจะดูแลทุกเรื่อง
เอาหน่อไม้ฝรั่งให้ ทุกเรื่องค่ะ
รับส่งลูกอาหารสามีอาหารลูก
ใช่ ค่ะ
แล้วก็กิจกรรมภายใน
ใช่
อุ้ยแตงกวาเสียสละทั้งชีวิตเลยนะ
ครอบครัว พัฒนาการของลูกอะไรเงี้ยบางทีเอาไป
ก็ไม่ซีเรียส
อืม
cast ร้องเพลงว่าจะสามารถเรียนร้องเพลงได้เลยไหมเรียน
ว้า ได้ไหม
ใช
ดนตรีได้หรือยั่งอะไรเงี้ยครับ
โอ้นางมีการ casting ด้วยนะจ๊ะ
แล้วก็ชอบเล่นไหมเล่นชอบเล่นอะไรนะเปียโนใช่ไหมคะ
ชอบไหมครับ
ชอบไหมคะชอบเขาชอบโน้ตเพลงเป็นเปียโนสดๆอะไรเงี้ยไม่ต้องมีเสียงดนไม่ต้องมีเสียงร้อง
เออ ดีนะสังเกตลูกอะเขาชอบอะไรเราก็ส่งให้เขาไปเรียนที่เขา
คือ
ใช
ชอบ
ใช่
ความสามารถพิ่เศษคือเป็นคนที่พอฟังเพลงครั้งแรกอะเราจะร้องตามได้ทันทีถั่วงาไปเรื่อย
ใช่ วันวันคอเวก็ร้องได้
หูดีมากถ้างั้น
ไม่มีแวว
อย่างเงี้ยเขาชอบ
ดีแล้วทีนี้ว่าเราวางอนาคตลูกไว้ยังไงกันบ้าง
ใช่
มี plan กันบ้างไหมคะ
ๆวางไหม
แผนจากนี้โตเท่านี้เราจะมีอีกคนไหม
เออเราจะทำยังไง
อ๋อมีคนค่ะแต่เขาต้องรู้เรื่องหมดเนี้ย
อู้นี่รู้เรื่องมากแล้วนะ
ไม่ค่ะหนูยังวิ่งจับอยู่เลยไม่ไหว
อ๋อเหรอ
<laughs> ใช
อ๋อต้อ่งแบบหมายถึงว่าจะต้องรู้เรื่องเลยดูแลตัวเองได้
อ๋อ
ใช่ครับ
มากกว่านี้เราจะได้เริ่มมี
ใช่ค่ะจะได้ ใช่เราจะได้ไม่เหนื่อย
ผมว่าก็เป็นไปได้ที่เขาจะต้องดูแลลูกสองคนไปโรงเรียนในขณะที่เราทำงาน
เยี่ยมโอ้โห
เออใช่
อีกอะไรเงี้ยตรงนั้นมัน
อุ้ย
เพราะเป็นเขาคนเดียวไม่มีพี่เลี้ยงใช่ไหมคะไม่มี
ใช่ ไม่มีครับ
ไม่มีค่ะ
คนช่วยเก่ง
อยากได้ผู้ชายผู้หญิงคนต่อไป
ผู้หญิงค่ะ
ขอได้แฝดมาเลยจากผู้หญิงสองแล้วก็เป็นสามเลยพอดี
เออ ทั้งสองท่านห่วงอะไรกันบ้าง
อันนี้อยู่นี่อยู่นี่
เอามาคิดอีกจ้ะ
ครับ
พี่เอห่วงอะไรทางคุณแตงกวา
ก็ห่วงทุกเรื่องครับห่วงทุกเรื่อง
อย่างนี้
คือห่วงลูกกับห่วงภรรยา ถ้าไม่ได้อยู่ในสายตาเราเงี้ยเราก็จะห่วง
ก็จะห่วง
แต่ถ้าอยู่ด้วยกันเราก็ไม่ห่วง
อืม
อ่ะแล้วถ้าห่วงวิธีการที่พี่จะบอกว่าห่วงแล้วก็ดูแลกันคือยังไงส่งไลน์หากันสอบถาม
ครับ
ใช่ไหมทำอะไรอยู่ที่ไหนยังไง
ครับ ไม่ค่อยถามครับ
อ่ะ
อันนั้นไม่ค่อยมีอยู่แล้วอะค่ะ
ผมอยู่กองเขาก็ไม่ค่อยไลน์มาไม่ค่อยถามนอกจากแบบมีอะไรที่ต้องปรึกษาต้องแชร์กัน
ถึงค่อยถาม
อ๋อ
ครับก็จะโทรมาไลน์มา
กัน
เขาตัดสินใจเองนี่เขาก็จะเปิด
มา
เอาอันนี้เอาอันนี้
ร้านนวดเล็กๆใกล้ๆโรงเรียนเพื่อที่
นี่เหรอ
ครับเขาทำเอง
จะได้อยู่ใกล้ลูกไง
เพื่อช่วงเวลาที่แบบรอไปรับลูกจะได้ผู้ปกครองเขามีเพื่อนเป็นผู้ปกครองอะครับ
หน้าโรงเรียน
อ่า
ก็ได้มีที่ hang out กันจิบชาไปนวดไป
ก็มานวดกัน
ใช่
แล้วก็ได้กินเงินผู้ปกครองด้วยอ่ะ
ค่ะ
ไม่มีแต่เพื่อนๆกันนะครับ
<laughs> เอออย่าไปวางไว้ที่เดิม
แล้วแตงกวาล่ะห่วงอะไรห่วงอะไรคุณเอ
ก็ไม่มีแล้วค่ะเขาก็โตกว่าเราตั้งเยอะละเขาผ่านอะไรมาตั้งเยอะละเออก็มีก็ห่วงเรื่องกินกับคงกับข้าวบ้างอะไรเงี้ย
เออ คนนั้นค่ะห่วงผัวทุกเรื่องค่ะ
ทุกนาทีเลยจ้ะ
อ๋อ
เขาจะเดินยังไงเขาจะข้อเท้าพลิกไหม
อย่างนี้รถแรงเลย
เขาจะได้ยินเสียงคนที่พูดด้วยไหมก็จะ
แซ่บเนาะ
<laughs>
พอสามีถึงวัยหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะห่วงมากกว่านี้
เออเข้าใจ
หนึ่งคำรักที่อยากจะบอกสามี
ว้ายตรงนี้เลยที่ยังไม่เคย
<laughs> อะไรนะคะ
หนึ่งคำรัก
ได้ยิน
เลโก้บอกรักป๊าป๊าที่บอกยังไงนะ
ไม่ใช่เลโก้สิเราอะเรา
ไม่กี่
อ้าวเหรอ
โยนละโยนละเริ่มโยน
ได้แล้วที่เป็นภรรยาอะ
อ๋อ
อยากจะบอกอะไรกับสามี
ปกติไม่ค่อยพูด
ไม่ค่อยพูด
กันอยู่แล้ว
อืม
แต่เราการกระทำเราก็ยังมีให้เห็นว่าเออเรายังรักเขาอยู่
ยังไงอะ มองให้เห็นเป็นรูปธรรมยังไงอะ
นี่เหมือนโดนซัก
พี่หอมมากหอมหวง
หอมท้ายทอยไหมหลังหู
อ๋อ หลังหูไม่หอม <laughs> ก็หอมแก้มไปเลยแต่ถามว่า ทำไงให้รู้ว่ารักเราก็ยัง take care ตามภาษาคนที่เป็นแฟนกันอยู่
ก็ยังดูแลใส่ใจอย่างนี้เนาะ
ใช่ คำว่ารักไม่ต้องพูดบ่อยๆก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
หิวไหมอิ่มหรือยัง
เออ
เอล่ะเอล่ะหนึ่งคำรัก
เอเลย
อ๋อก็วันแรกที่เจอกันจนถึงวันที่มีลูก ตอนนี้มันก็เหมือนเดิมทุกอย่างไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ยังรักมากเหมือนเดิม เป็นพูดกันน้อยๆแต่ว่ารักมาก
การกระทำสำคัญกว่าสำหรับ
ที่สุด
ใช
เรานะ
่
ในใจแล้วจ้ะเพราะฉะนั้นถ้าเขารักกันขนาดนี้เรามอบยาสีฟันดีกว่า
เนาะ แน่นอนนะจ๊ะ
ขอมอบผลิตภัณฑ์ยาสีฟันคาปิทาโน่1905ให้ครอบครัวพี่เอนะค
เลโก้อะไร เลโก้ขอบคุณครับก่อ
ขอบคุณ
ะ
น
ขอบคุณคร
ครับ
ขอบคุณค
ับ
แล้วก็
น้องแตงกวา
่ะ
ขอบคุณครับ
น้องเลโก้
โนสาร
ว้าว
ด้วย
เคมีลูก
อู้ทำไมหน้าเละอย่างเงี้ยลูก
อ๋
กินอร่อยลูก
อ
ซื้อได้ที่สยามดิสคัฟเวอรี่แล้วเขาก็มี Facebook กันด้วยนะเข้าไป
ยิ้มให้กล้องด้วย
Facebook เนอะเข้าไปนะ
ได้
ปักจูปักจูปักจูให้กล้องด้วยปักจูให้กล้องด้วย
ฮะเดี๋ยวขึ้นให้หน้าจอ ฝากอะไรไหมฮะผลงานหรือว่ามีธุรกิจอะไรที่จะทำกันต่อไปติดตาม
ให้ติดตาม
ครับ
อืมก็ในออนไลน์เราก็ยังมีขายธุรกิจหลายๆอย่าง
อุ้ยอะไรอ่ะ
เกือบทุกอย่างค่ะหัวจรดเท้า
อ๋อหนูมีหมดเลย
<laughs> ก็ติดตามได้ที่ Facebook พี่เอกับ Facebook หนู Facebook ก็ชื่อของพี่เอก็จะเป็นชื่อ
อ๋อ
อ่า ป้าชื่ออะไรนะ
คุณล่องลอยคะ
เฟซบุ๊กป้าฮะ
พศินครับ
พศินเรืองวุฒิค่ะเป็นภาษาอังกฤษ
พระสิน
ครับแล้วเดี๋ยวก็จะมีร้านนวดที่เป็นบูติค
จ้ะ
ครับเล็กๆชื่อร้าน
ใช่ค่ะ
ทำทุกอย่าง
เจ้าพระยาบูติค
อยู่ใกล้ๆโรงเรียน
มัสซาจ
ใช
ลูกโรงเรียนลูกอยู่
ครับ
่
ที่ไหนนะโรงเรียนอะไร
ชื่อลูก เอกบุรพา
เอกบูรพาค่ะตรง
ถนนสามวาครับ
ใช่
แถวๆนั้นเนาะ
ติดตามได้
ใช่ใช่ครับ
จ้ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณครอบครัวพี่เอนะคะขอบคุณพี่เอ
ขอบคุณนะ
น้องแตงกวาแล้วก็น้องเลโก้ค่ะขอบัคุณนะคะ
ขอบคุณคร บขอบคุณครั บ
ขอบคุณผลิตภัณฑ์ยาสีฟันพาพิทโน
บ๊ายบายบ๊ายบายกล้องด้วยบ๊ายบายปากจู
1905นะครับผลิตภัณฑ์ซุปและซอสพาสต้าพรีเมียมพร้อมทานโพลาโพล่าผลิตภัณฑ์แม็กกี้และผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโคดี้ครับ
ค่ะวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะพบกับพวกเราได้ใหม่สัปดาห์หน้าค่ะกับรายการกับข้าวบ้านลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
กับข้าวบ้านสวัสดีจ้า กลัวหม้อจะเท
อันนี้มันต้มอยู่แล้วเดี๋ยวเรารอน้ำเดือดแล้วเราก็ค่อยใส่หมูแล้วก็ใส่ผักเลโก้มาใส่ผักกับแม่เลโก้ไม่ทำอย่างนี้
คุณเอพศินครับเป็นถึงช่วงที่พี่เอมีประโยชน์แล้วค่ะเปิดแก๊สค่ะ
เปิดแก๊สครับ
เคล็ดลับล่ะเปิดแล้วเปิด
ไปแล้ว
เปิดแล้ว
แล้ว
อ้าวเหรอ
อันนี้ประมาณนั้น
หิวไหมทานอะไรมาหรือยัง
ถ้ายังทานข้าวกันหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวนะอันนี้มันเพลงบอกเลิกเขา
<laughs> เราอยากให้ร้องถึงท่อนฮุกสิ
<laughs> อ๋อเหรอ
อ๋
ร้องแค่นี้พอ
ไม่ได้
อ
ลองแค่ A1